มีใครมาจีบไหมหนูก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอย่างเงี้ยนึกออกปะ แต่ว่ามันก็คือแบบเราคนไทยคุณแม่หนูมีต้องถ่อมตัว คือชะนีไทยต้องถ่อมตัวแบบโอ๊ยไม่มีใครมาจีบหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบในชีวิตมันก็คงมีคนชอบหนูบ้างแหละแม่แม่เนาะแต่ทีเนี้ยคนก็ไปคอมเมนต์ มาพิมพ์คอมเมนต์แบบแย่ๆกับเราเยอะ จนเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอบหน่อยแล้วกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามาเม้นต์มาประมาณว่าแบบว่า อ๋อหาแฟนรวยสิบอกเขาไป หรือบอกว่าแบบว่า บอกว่าเหงาแต่ DM ไปไม่ตอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบว่า ไปเดินตามไซต์งานสิเดี๋ยวก็ได้แฟนอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าแบบว่ามันบางอันมันดูถูกเราอะค่ะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบมันประมาณเดียวกับเราแบบพอดีกับเราอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่องแบบ แบบให้กำลังใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยปรึกษากันได้มากกว่าหนูคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เรานะ อ่ะยังไงแบบว่าเกิดขึ้นเรื่องมีแฟน
เกิดขึ้นแล้วมีแฟนไม่มีแฟนหาแฟนรวยละสิเธอนั่นแหละนี่ตรงนี้เลย
แค่ยืนคุยเฉยๆแล้วเธอบอกว่าเธอไม่มี
ใครวันนั้นบ้างนี่พวกเธอเลยความผิด ไม่มีอะไรหรอกก็คือจากวันนั้นที่เราสัมภาษณ์กันไปหนูก็มีความเมาท์มอยกับแม่ๆเนาะแม่ก็ถามว่าโสดไหมแล้วก็เอาโสดเอาแบบว่าจีบได้ไหมเขาว่าโอ้จีบได้ทักมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็พูดเล่นๆเมาท์มอยแล้วแม่ถามว่าแบบมีใครมาจีบไหมหนูก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอย่างเงี้ยนึกออกปะ แต่ว่ามันก็คือแบบเราคนไทยคุณแม่หนูมีต้องถ่อมตัว คือชะนีไทยต้องถ่อมตัวแบบโอ๊ยไม่มีใครมาจีบหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบในชีวิตมันก็คงมีคนชอบหนูบ้างแหละแม่แม่เนาะมันก็แบบ แต่ว่าเราก็อาจจะยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยคนก็ไปคอมเมนต์ มาพิมพ์คอมเมนต์แบบแย่ๆกับเราเยอะ จนเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอบหน่อยแล้วกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามาเม้นต์มาประมาณว่าแบบว่า อ๋อหาแฟนรวยสิบอกเขาไปหรือบอกว่าแบบว่า บอกว่าเหงาแต่ DM ไปไม่ตอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบว่า ไปเดินตามไซต์งานสิเดี๋ยวก็ได้แฟนอย่างเงี้ย พูดกับเราอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยขอตอบซะหน่อยว่า เอ้ยมันไม่ใช่ก็เลยเล่าไปเหมือนที่เล่ากับทุกคนเนี่ยว่าเราแค่เมาท์มอยกับแม่ๆเฉยๆแล้ว
จริงๆอะไรอันไหนมันจะโดนเส้นเราที่รู้สึกว่าเราต้องมาอธิบายในแต่ละสิ่งในอย่าง
อ๋อก็คือหนูรู้สึกว่า คือหนูรู้สึกว่าแบบว่ามันบางอันมันดูถูกเราอะค่ะแล้วหนูก็คิดว่าหนูก็ตอบแทนหลายๆคนเพราะว่าจริงๆหนูว่าดาราที่มาสัมภาษณ์ว่าโสดอะก็มีเยอะแยะนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ก็จะมีคนพวกเนี้ยที่จะชอบคอมเมนต์ว่าดาราว่าแบบทำไมหาแฟนรวยละสิเหมือนเขาแบบ เหมือนอคติกับดาราในเรื่องนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งพอวันนั้นถ้าดูได้สัมภาษณ์ตัวเต็มมันก็เป็นการพูดคุยกันที่แบบว่า
เมาท์มอย
ไม่ได้แบบโอ้โหฉันจะต้องพุ่งเป้าที่จะ
ใช่คือหลายๆคนเขาก็โสดแล้วก็มีความสุขมาก ไม่ได้แบบว่าต้องมีแฟนเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามีแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องมีใช่ไหมคะ
พอเราอธิบายไปแล้วคนเขาเข้าใจ ใจเยอะไหมหรือคนที่คอมเมนต์ว่า
หนูว่าคน get ที่หนูพูดเยอะนะแบบ ก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบ มันประมาณเดียวกับเราแบบพอดีกับเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ เรื่องแบบเออแบบให้กำลังใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยปรึกษากันได้มากกว่าหนูคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ไม่งั้นพี่ถามจริงจังเลยวันวาเลนไทน์นี้ยังไงบ้างทำไมจริงจังเลยอย่าเล่นนะ
จริงจังไม่ติดเล่นนะ
ไม่อย่าเล่นจะติดเล่น
หนูจะไม่พูดแล้วว่าเอออยากได้ดอกไม้ DM มาได้ไม่
เออเออเออ
คือจากคราวที่แล้วคน DM มาเยอะมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
คน DM มาทุกวันทุกวันนี้ก็ยัง
เปิดการมองเห็นเลยเหรอ
DM มาเลย เปิดการมองเห็นคุณแม่
เหนื่อย
อันนี้ใครใครเอาไปใช้ได้เลยเทคนิคนี้ แต่หนูอาจจะไม่ใช้แล้ว ใช่ก็วาเลนไทน์นี้ก็ไม่เป็นไรค่ะทำงานเหมือนเดิม
มันยากมั้ยมันยากมั้ยสำหรับเราในวันนี้ที่จะต้องแบบว่า หาคนที่จะมาคุยกับเราเราคุยกันอะ ยากไหม
อ๋อคนที่ใช่เหรอ คนที่ใช่เออจริง ๆ มันก็ไม่ยากแต่มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก เออหนูก็คงแบบ ต้องคิดเยอะนิดนึงก็29แล้วเนี่ยเออเดี๋ยวอายุก็จะ30แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็แบบว่า จริง ๆ หนู happy กับการทำงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้นะ แล้วก็มันยุ่งมากอ่ะ เออ ไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าตอนนี้แก๊งเราโสดทุกคน
เออใช่
การมองข้างบนแล้วคิด
ใช่ ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนก็อยู่ด้วยกัน
เออ
โสดแหละมีความสุขมีความสุขมากไม่ต้อง DM มา เออ เห็นไหม
แสดงว่ากิจกรรมวาเลนไทน์นี้แก๊งเราโสด อะไรอย่างงี้ไป นี่กัน
ใช่ แต่ว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นแค่วันหนึ่งวัน
เอ
อ่า
อถ้าไปมาค้าบูชาเลย
คล้ายๆมาฆบูชาแล้วแหละ ก็ชวนกันไปเวียนเทียน เออ ใช่ไหม ได้ดอกไม้เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นแบบไหว้พระอย่างเงี้ยเออเป็นดอกบัวอย่างเงี้ยค่ะ เออ พอบอกดอกบัวขอบคุณค่ะเลย
เดี๋ยวสั่งคู่กัน
Happy New Year นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนอะเป็นเรื่องสำคัญ ใครคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ปีใหม่แล้วให้ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
อืม โหหนึ่งข้อหนู ขอให้เป็นคนที่ แข็งแกร่งขึ้นแล้วกันค่ะ ทั้งแบบว่า mindset แล้วก็ physical อยากแข็งแรงขึ้น
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ